สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาซ่อมไมโครเวฟกัน มันจะมีอาการยังไง ทำไมเราถึงซ่อม และจะซ่อมยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นไมโครเวฟ Sharp รุ่น R สองสองศูนย์ ตอนนี้ที่มันไม่ทำงานก็คือ อ๋อ ที่มันเสียก็คือสวิตช์ สวิตช์มันกอกแก๊กเห็นไหมครับ เนี่ยมันหมุนตั้งเวลาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะแกะมาซ่อมกัน ตัวนี้เราต้องถอดน็อต ทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาถอดกันดีกว่า เมื่อถอดเสร็จแล้วเราก็ยกแผ่นออกมาได้เลยครับ เมื่อแกะฝาครอบออกเราจะเจอข้างในเป็นสภาพนี้นะครับ ส่วนที่เราจะสนใจก็คือ สวิตช์ด้านหน้าที่มีปัญหาก็คือเท่ากับว่าอยู่ในชุดแผงของชุดตัวนี้ วิธีถอดก็ มีน็อตหนึ่งตัวด้านบน เราถอดน็อตออกก่อน น็อตเราก็หลุดลงมาแล้ว ต่อไปก็จะเอาแผงมันออก ให้เราเปิดประตูก่อน ประตูทิ้งไว้ แล้วก็ขยับแผงออก แผงน่าจะเป็นแค่สลักยึด หลุดออกมาแล้ว เมื่อหลุดออกมาแล้ว เราต้องทำการปลดสวิตช์ ปลดสายไฟก่อนนะครับ แดงอยู่บน ขาวอยู่ล่าง โอเค ต่อไปก็ ได้สวิตช์มาแล้วเราจะมีน็อตทั้งหมดสามตัว ถอดน็อตเลยครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง ถอดน็อตออกมาเสร็จสามตัว สวิตช์เราก็จะหลุดออกมา เรามาดูกันว่าทำไมมันถึงก๊อกแก๊ก วิธีเอาออกก็คือดึงออกมาตรงๆเลย สวิตช์จะมีเดือยหนึ่งข้าง เอาไว้เสียบกับ ตรง หัวมันนะครับ หมุนเราเสียบเข้าไปแล้วก็หมุน มันหลวมแสดงว่า แล้วเราลองหมุนตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างฝืด นั้นแสดงว่าตัวที่เสียน่าจะเป็นตัวสวิตช์หมุน เดือยบังคับมันอาจจะหักเลยทำให้มันไม่ทำงาน วิธีแก้ชั่วคราวให้เราตัด cable tie มา เพื่อทำให้มันแน่นขึ้น เส้นสั้นๆ แล้วเราก็เสียบเข้าไปข้างในช่อง ให้ปลายมันยื่นออกมา มันจะได้มีตัวอะไรหรอก ต้องกดให้แนบนะครับ ไหนลองหมุนดูสิ เออ หายก๊อกแก๊กแล้ว อันนี้เป็นวิธีแก้ชั่วคราวนะครับ เพราะว่าพลาสติกที่มันแตกแล้ว เดี๋ยวมันก็จะแตกเพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้เอาไว้ใช้ชั่วคราวระหว่างสั่งสวิตช์เข้ามาเปลี่ยน ตอนนี้คือทำงานปกติแล้ว ไม่ก๊อกแก๊กแล้ว เราก็ประกอบกลับเลยครับ โอเค อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็มาเสียบสายไฟกัน เราก็เอา ตัวสวิตช์เสียบเข้าไปขันน็อตก่อนอย่างแรก ขันเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กตามเดิมนะครับ แดงอยู่บน แล้วก็สวิตช์ใหญ่ แล้วก็สวิตช์ใหญ่ แล้วก็เทาอยู่ล่าง ไหนเราลองมาทดสอบหมุนกันดู อ่า ถือว่าการ ซ่อมชั่วคราวใช้ได้ปกติ ต่อไปเราก็ มาปิดฝากันครับ วิธีปิดฝาให้เราหยิบฝามา ข้างบนมันจะมีสลักเห็นไหมครับ เราเอาด้านในของฝากดเข้าไปก่อน กดเข้าไปท่านี้ มันจะมีสลักเสียบอยู่ข้างใน กดเข้าไปเลย มือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่า เข้าไปแล้วครับ ข้างๆเราก็ ใช้วิธีง้างขึ้นแล้วก็ถอยเข้าไป ง้างขึ้น อืมแล้วก็ตบให้มันเข้า เสร็จแล้วเราก็ขันน็อตได้เลยนะครับ เมื่อขันเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกัน ตอนนี้ไมโครเวฟเข้าที่และเสียบปลั๊กแล้ว เราลองหมุนดูนะครับ ว่ามันจะทำงานไหม ถือว่าทำงานปกติแล้วครับ โอเค อันนี้ถือว่าเป็นการใช้งานชั่วคราวนะครับ เราต้องซื้อ สวิตช์เข้ามาเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวสั่งก่อนแล้วค่อยมาแกะเปลี่ยน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องสวิตช์ไมโครเวฟเสีย เราสามารถเปลี่ยนเองได้ โดยที่ราคาไม่ได้แพงมากและไม่ต้องซื้อไมโครเวฟใหม่ ส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ